สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการทำ 2D Simulation มาฝากนะครับผม อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้นะครับตัวนี้เป็น ตัวกระบอกสูบนะครับ ข้อดีของการทำ 2D Simulation นะครับก็คือ รวดเร็วนะครับ สามารถออกแบบได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถดูการทำงานคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นเราต้องการ ออกแบบชิ้นส่วนชิ้นส่วนหนึ่งเนี่ย แล้วดูการเคลื่อนไหวของมันดู movement ของมันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ2D Simulation ตัวนี้ก็สามารถทำได้รวดเร็วนะครับ มากกว่า 3D นะครับ เพราะ 3D เราต้องกำหนดส่วนต่างๆ มากมายนะครับ โอเค เริ่มแรกเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็ทำการสร้างไฟล์ assembly ขึ้นมาก่อนนะครับโอเค อย่างแรกนะครับ ทำการสร้างไฟล์ assembly ขึ้นมานะครับ เพราะคำสั่งต่างๆนะครับคำสั่งในการ กำหนดพวก simulation ต่างๆ มันจะอยู่ในไฟล์ assembly นะครับ ก็ทำการสร้างสเก็ตขึ้นมานะครับ สร้างสเก็ตขึ้นมาอันนี้ผมจะ วาดเป็นตัวก้านสูบก่อนนะครับ สร้างเป็นตัวก้านสูบขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ก็ทำการ กำหนด ระยะ ต่างๆของชิ้นงานที่เราออกแบบได้เลยนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ที่เราออกแบบนะครับผม ให้ระยะตัวนี้เท่ากับ 75 แล้วกันนะครับแล้วก็กำหนดให้ตัว นี้อยู่กึ่งกลางแนวแกน y ตรงนี้นะครับก็เชื่อมเส้นต่อกัน สร้างวงกลมขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ วงกลมตรงนี้นะครับ เพื่อกำหนดเป็นจุดหมุนนะครับผม กำหนดระยะ โอเค จากนั้นก็ทำการตัดเส้นที่ไม่ต้องการทิ้งไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ตัวก้านสูบแล้วนะครับกดยืนยันสเก็ตได้เลยครับ ในการทำ 2D Simulation ตัวนี้นะครับ ถ้าต้องการให้ชิ้นส่วนมันเคลื่อนไหวนะครับ เราต้องทำการแยกสเก็ตนะครับ ออกเป็นส่วนนะครับผม ตรงนี้ผมได้ก้านสูบแล้วนะครับ ต่อไปผมจะทำตัวกระบอกสูบด้านบนนะครับผม ผมก็สเก็ตนะครับ เป็นสเก็ตที่2นะครับ ในระนาบเดิมแบบนี้นะครับ วาดตัวกระบอกสูบขึ้นมานะครับ โอเค ทำการกำหนดระยะไปนะครับ 25 ระยะตรงนี้ผมก็ทำการกำหนดให้มันอยู่กึ่งกลางกับตัววงกลมครับ ก็ใช้เป็นตัว ตัวนี้ก็ได้นะครับคำสั่งตัวนี้นะครับ centering นะครับ กำหนดนะครับให้อยู่กึ่งกลางวงกลมตรงนี้นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ กดยืนยันนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้ก้านสูบกับกระบอกสูบแล้วนะครับ ต่อไปผมจะทำตัว จุดหมุนด้านล่างนะครับก็คือเป็นแข้งนะครับตัวแข้ง ผมก็ทำการสร้างนะครับที่ ระนาบเดิมนะครับสเก็ตใหม่นะครับเป็นสเก็ตที่3นะครับที่ระนาบเดิม สร้างตัวแข้งขึ้นมานะครับ เพื่อเอาเป็นจุดหมุนนะครับในการทำงานของชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับผม เชื่อมต่อกันแบบนี้ เชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับตรงนี้มันไม่อยู่จุดกึ่งกลางแล้วก็ทำการกำหนดนะครับ กำหนดความสัมพันธ์นะครับของเส้นนะครับให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้ก็ได้นะครับ กำหนดระยะ20แล้วกันนะครับ ส่วนเส้นไหนที่ไม่ต้องการนะครับแล้วก็ตัดทิ้งไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการสร้างจุดหมุนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ ยืนยันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ชิ้นส่วนคร่าวๆทั้งหมดแล้วนะต่อไปนะครับผมต้องการนะครับให้ตัวกระบอกสูบนะครับเคลื่อนที่ขึ้นลงอยู่ใน แนว แกน y นะครับเหมือนกับว่ามันอยู่ใน กระบอกสูบนะครับผมก็ทำการสร้างสเก็ตนะครับ สร้างเส้นขึ้นมานะครับเป็นเส้นแนว นะครับผม แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับได้ทั้งหมดแล้วแล้วก็ ทำการกำหนดการเคลื่อนไหวของตัวชิ้นงานนะครับผมก็ไปที่แถบ Mechanism นะครับ แถบ Mechanism ก็ทำการเปิดโหมด Mechanism ขึ้นมานะครับ จากนั้นกดยืนยันนะครับทีนี้คำสั่งต่างๆก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ไปดูที่แถบ Mechanism นะครับแถบด้านซ้ายตรงนี้นะครับในช่องกรุ๊ปตรงนี้ ตัวชิ้นงานทั้งหมดมันเป็นกรุ๊ปเดียวกันอยู่นะครับเราต้องทำการแยกกรุ๊ปนะครับผม แยกกรุ๊ปชิ้นงานนะครับ ก็ไปที่คำสั่งนี้ครับ Rigid Group นะครับผม Rigid Group จากนั้นก็ทำการกำหนดกรุ๊ปนะครับผมทำการกำหนดกรุ๊ปนี้เป็นตัวที่1แล้วกัน การสูบตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับแล้วก็ลูกสูบตัวนี้นะครับเป็นกรุ๊ปที่3เรียบร้อยนะครับทั้ง3กรุ๊ป ต่อไปก็ทำการกำหนดการเคลื่อนไหวนะครับ ผมต้องการนะครับ ให้ตัว แข้งตรงนี้นะครับตัวลูกเบี้ยวตรงนี้ทำการหมุนนะครับหมุนรอบตัวนะครับ ผมก็ใช้เป็น ตัวนี้ครับ Revolute นะครับ เป็นการเคลื่อนที่แบบหมุนนะครับผม กำหนดนะครับ First Rigid Group ตรงนี้นะครับผมก็ทำการเลือกนะครับเป็น Ground Group นะครับก็คือส่วนที่ไม่เคลื่อนไหวนะครับ และส่วนไหนที่เคลื่อนไหวตัวนี้นะครับผมก็คือ Crankshaft ก็คือกรุ๊ปที่1ตัวนี้ นะครับ ส่วนแกนนะครับ rotate นะครับ rotate ผมก็เลือกเป็นจุด ตรงนี้นะครับวงกลมตรงนี้นะครับแล้วก็ center point นะครับก็คือจุดวงกลมตรงนี้เหมือนกันนะครับตรงนี้มันจะเลือกจุดตรงกลางให้เองอัตโนมัตินะครับผม ต่อไปครับกดยืนยันได้เลยนะครับก็จะได้จุดหมุนขึ้นมาแล้วนะครับจุดหมุนขึ้นมาแล้ว ต่อไปตัวที่2นะครับนี่ผมปักหมุดคำสั่งไว้นะครับจะได้ใช้คำสั่งได้ต่อเนื่องนะครับผม ส่วนที่2นะครับFirst rigid group นะครับก็คือส่วนที่เคลื่อนไหวนะครับพอตัวนี้เคลื่อนไหวนะครับ ให้ตัวก้านสูบเคลื่อนไหวตามนะครับ จากนั้นก็ทำการเลือกแกนนะครับแกนก็คือจุดหมุนส่วนนี้นะครับ ส่วน center point ก็ที่เดิมนะครับ กดยืนยันนะครับ เราก็จะได้จุดหมุนของส่วนนี้มาแล้วนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ พอก้านสูบหมุนนะครับ ตัวลูกสูบก็ขยับตามนะครับผมเหมือนเดิมครับ first rigid group นะครับผมก็ทำการเลือกตัวก้านสูบนะครับ ต่อไป second นะครับ second rigid group ก็เลือกตัวกระบอกสูบแบบนี้นะครับRotate นะครับจุดหมุนก็คือส่วนตรงนี้นะครับ กำหนด center point ไปนะครับ จากนั้นกดยืนยันนะครับแล้วก็ทำได้จุดหมุนทั้ง3จุดแล้วนะครับ ทั้ง3จุดครบแล้วนะครับ ต่อไปตัวกระบอกสูบนะครับตรงนี้ตัวกระบอกสูบตรงนี้ผมต้องการให้กระบอกสูบ เวลาขยับมันเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับอยู่ในแนวแกนตรงกลางแบบนี้นะครับ เหมือนกับว่ามันอยู่ในกระบอกสูบนะครับผม ผมก็ใช้เป็นตัวนี้ครับ prismatic การเคลื่อนที่ แบบเส้นตรงนะครับจะเป็นขึ้นลงหรือซ้ายขวาก็แล้วแต่ที่เราจะกำหนดนะครับผม ในช่อง first rigid group นะครับก็เลือกตัวที่มันไม่ขยับนะครับก็คือ ground group นะครับจากนั้น second rigid group นะครับผมก็เลือกเป็นตัวกระบอกสูบตัวนี้นะครับ ส่วนแกนนะครับแกนในการขยับผมก็เลือกเป็น เส้นแกนตรงกลางที่ผมสร้างขึ้นมาตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดยืนยันได้เลยนะครับ นี่นะครับเราก็ได้การเคลื่อนที่ของตัวกระบอกสูบ ตัวลูกสูบข้างบนแล้วนะครับผม ต่อไปเรามาดูการทำงานของตัวชิ้นส่วนที่เราทำการกำหนดไปนะครับ มาลองเทสดูกันนะครับว่ามันขยับตามที่เรากำหนดหรือเปล่านะครับแล้วก็ไปที่คำสั่งตัวนี้ครับ constraint configuration นะครับผม จากนั้นก็ลองขยับชิ้นส่วนดูได้เลยนะครับ โอเคขยับตามแบบที่เราต้องการนะครับผม แบบนี้นะครับ พอขยับแล้วตามที่เราต้องการแล้วก็ทำการกดยืนยัน configuration ได้เลยนะครับผม เราก็จะได้ตัว configuration 1 มานะครับตัวนี้เราจะปรับให้เป็นดีไซน์ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เป็นแบบรูปที่เราดีไซน์ขึ้นมา หรือจะจัดท่าทางที่เราทำการกำหนดไว้เมื่อกี้นะครับ configuration 1 นะครับ พอเราทำการขยับเคลื่อนที่แบบ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วเราก็ไปทำการ simulation ชิ้นส่วนตัวนี้เลยนะครับ ก็ไปที่แถบด้านบนตรงนี้นะครับ แถบ simulation แถบต่อไปนะครับ ทำการสร้าง simulation ของตัวชิ้นส่วนนี้ขึ้นมานะครับ ก็ไปที่ joint device task นะครับ ก็คือกำหนดการเคลื่อนที่ของชิ้นส่วนนั้นๆนะครับผม ไปที่แถบ joint device task นะครับผม ตรงนี้ก็ทำการตั้งชื่อนะครับผมตั้งชื่อเป็น task 1แล้วกันนะครับ ส่วน joint ที่ผมต้องการนะครับ ทำการ ให้มันหมุนนะครับ ตรงนี้ มันจะมี revolute 1 ตัวนี้ครับ ก็คือคำสั่ง ในการหมุนรอบตัวเองนะครับ ผมก็ add เข้าไปนะครับ ในบรรทัดแรกนะครับ วินาทีที่0นะครับ ก็ให้มันหมุน0องศานะครับผม ส่วนบรรทัดที่2นะครับ ตรงนี้ วินาทีที่10นะครับ ผมให้มันหมุนอยู่ที่360องศาแล้วกันนะครับหมุนหนึ่งรอบนะครับผม จากนั้นก็กดยืนยันได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมได้จอยมาแล้วนะครับผมได้ task มาแล้วตัวนี้นะครับ ได้ task มาแล้ว พอได้ task มาแล้ว ผมก็ทำการกำหนด ตัวนี้ครับ scenario นะครับ กำหนดการเคลื่อนที่ของมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเหมือนกับการตัดต่อวิดีโอนะครับ คือกำหนดการเคลื่อนที่นะครับผมจะให้มันเคลื่อนที่1ครั้งก็ได้ หรือจะให้มันเคลื่อนที่2ครั้งผมก็ดึงลากมาใส่แบบนี้นะครับ เป็น2ช่องต่อกันแบบนี้นะครับ หรือจะให้มันทิ้งช่วงแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้ทำการ10วิและหยุด10วิและทำการอีก10วิแบบนี้นะครับผมแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมให้มันทำการรอบเดียวแล้วกันนะอันนี้เอาออกไปนะครับ delete จากนั้นกดยืนยันนะครับ ก็จะได้การเคลื่อนที่มาแล้วนะครับ scenario ต่อไปก็ทำการกำหนด kinematic simulation นะครับ ก็คือ ให้มันทำงานนะครับ กำหนดการทำงานของมัน ตรงนี้นะครับสำคัญเลยก็คือ start configuration ก็คือท่าทางเริ่มต้นนะครับผม ท่าทางเริ่มต้นในการทำ simulation นะครับ เราจะเลือกเป็น configuration 1 ก็ได้นะครับ คือท่าทางที่เราทำการจัดไว้นะครับ หรือจะเป็นท่าทางในการดีไซน์นะครับ ตัวนี้นะครับ design configuration ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเอานะครับว่าต้องการให้มันเริ่มการทำงาน ตรงไหนนะครับนะพอได้แล้วก็ทำการกดยืนยันนะครับ ผมเลือกเป็นดีไซน์แล้วกันนะครับ กดยืนยันได้เลยนะครับ พอทำการกดยืนยันไปนะครับ ตัว simulation ตรงนี้นะจะขึ้นเป็น simulation 1 ก็คือ simulation ที่เราสร้างมาเมื่อกี้ แล้วก็จะทำการ play simulation ได้แล้วนะครับ ก็ทำการกด play simulation ได้เลยนะครับ ความเร็วของการ simulation ก็สามารถปรับได้นะครับ ตรงนี้นะครับหรือแล้วก็ทำการดูนะครับว่าเป็น simulation 1 ที่เราสร้างไว้หรือเปล่านะครับ พอได้แล้วก็ทำการ play simulation ได้เลยนะครับ ตัวลูกสูบของเราก็จะทำงานแล้วนะครับ จะให้มันเล่นวนก็ได้นะครับกดนี่ครับ play loop ตรงนี้นะครับ ตัวกระบอกสูบเราก็จะทำงานแล้วนะครับผม ตัวเส้นตรงกลางนี้ ไม่จำเป็นนะครับก็หายไปก็ได้นะครับ โอเค แค่นี้ครับผมเรียบร้อยง่ายไหมครับ ลองทำกันดูได้ครับผมขอบคุณครับ